สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเข้าป่าอีกตามเคย EP นี้ EP ที่2นะคะ เพื่อนดูว่าเรามาเจอเห็ดอะไรนี่เจอกลุ่มหนึ่งอะ โอ้ยเนี่ยดูเห็ดดำก็อยู่ตรงนี้ เห็ดมันปูก็อยู่ตรงนี้ จัดการค่ะ ดูมันเป็นน้ำแข็งไง เคยเก็บแต่เห็ดดำเป็นน้ำแข็งยังไม่เคยเห็ดเก็บมันปูเป็นน้ำแข็งนะคะดู โอ้ยสะออน ดูนะเป็นน้ำแข็งน่ารักเชียว โอ้ย ดีใจมากเลย ดู โอ้ย ครั้งแรกนะคะที่เก็บเห็ดน้ำมันปูเป็นน้ำแข็ง เก็บง่ายอยู่ค่ะ ดู ฉันสะออนพวกเธอจริงๆค่ะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เก็บยังไงล่ะทีนี้ โอ้ย โอ้ย กลัวมันหัก กลัวมันแตก กลัวหมดทุกอย่าง ดู ถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายยังไงล่ะทีนี้ ด้วย โอ้ย พวกเธอ สะออนมากเลย ไม่คิดว่าจะเจอเห็ดมันปูค่ะเพื่อนๆ โอ้ย สะออน สะออน สะออนพวกนาง ดูกลุ่มเดียวนะคะเนี่ย เดี๋ยวเก็บหมดก่อน เดี๋ยวจะ หันกล้องมาให้ดู ดูเพื่อนๆกลุ่มเดียวนะคะเนี่ย ดู สะออนจริงๆ เพื่อนเห็ดเยอะมากเลย ไม่รู้ฉันไปอยู่ไหนมา ดู เดี๋ยวไล่ให้ดูนะคะ ดู เนี่ย มีแต่พวกนางหมดเลย ดู เนี่ยขาวๆเนี่ยแต่นางเป็นน้ำแข็ง นู่นเห็ดมันปูเห็นไหมนั่นน่ะ กองนึง ฉันไปอยู่ไหนมาเนี่ยพวกเธอ ฉันไม่เห็นพวกเธอตรงนี้เนี่ย แก่หมดแล้วมั้งเนี่ย ดู เจออีกกลุ่มแล้วเพื่อนๆ อันนี้เห็ดมันปูนะคะ ดู ว้าว ช่อนี้อลังการมากเลยดู ว้าวเว้ย ต่อเลยค่ะ ต่อ ต่อ เริ่มตรงนี้ก่อน โอ้ย มีคนมาเก็บก่อนหน้าฉันแล้วดู คนมาเก็บนะนะคะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย โอ้ย มาตัดขาให้ฉันช้ำใจอยู่เนี่ย โอ้ย ฉันนึกว่าสัตว์มันกินที่ไหนได้คนเก็บ ต่อเลยค่ะ ฉันนึกว่า โอ้ย นี่แต่ฉันรู้ ทุกคน เก็บยังไง เก็บยังไง จะได้ทั้งขา วันนี้เยอะค่ะ เลือกได้นะคะ เก็บไม่หมดนะเพื่อนๆ จะเก็บเฉพาะดอกใหญ่ๆ ไหนล่ะ ดอกนี้ด้วย วันนี้สวยเลือกได้ค่ะ โอ้ยเอา โอ้ย เยอะจริงๆ โชว์อีกแล้วกรี๊ดค่ะกรี๊ดยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย อยู่แค่ตรงเนินนี้เนอะเนินเดียวเนี่ย ทั้งเห็ดมันปูเห็ดดำเยอะมากดู โอ้ยดูนางเป็นน้ำแข็งโอ้ยดอก โอ้ย ขอโทษในความตื่นเต้นนะคะ ยังไม่เคยเก็บเห็ดมันปูแช่แข็ง ปีนี้ปีแรกเพราะว่าปีเห็ดมันปูมันจะ อะไรนะบายก่อนเห็ดดำเห็ดดำมันจะขึ้นตอนช่วงฤดูนี้ แล้วก็คือตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนเดินเข้ามาละมั้ง เห็นไหมมันถึง <laughs> อยู่รอด อยู่รอดปลอดภัย ไปดูเพื่อนๆ โอ้ยดูมันอยู่ข้างในเนี่ย โอ้ยดอกใหญ่มาก โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยหนาวก็หนาว มือนิ้วมันเย็น โอ้ย พูดผีเด้อ เอ้ยดู ดูพวกน้องเป็นน้ำแข็ง โอ้ย สะออนบ่ค่ะ โอ้ยเก็บยังไงเพื่อนๆถึงจะเห็นด้วยเนี่ย ขอโทษในความตื่นเต้นเด้อหนาวก็หนาวทีนี้ อุ้ยดูมาขึ้นอยู่ข้างหลังเนี่ย ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเพื่อนๆดู โอ้ย การงัดเลยค่ะดูกลุ่มนี้กลุ่มเดียวงัดค่ะงัด โอ้ยงัดยังไงเนาะทีนี้ โอ้ยดูดูดู <laughs> โอ้ย สะออนบ่คะแค่สะออนกับหนูบ้างนี่ อุ้ย อุ้ย สะออนจริงๆเลย เพื่อนเอ้ยป่านี้เห็ดมันปูเยอะมากนะเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ไอ้ตรงไหนแก่ๆเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเราเจอ 4-5 จุดแล้วอะ อันนี้มันพอได้เราก็เลยแบบถ่ายให้ดูดูเพื่อนๆโอ้ยดู ดูขานาง โน่มันยังได้อยู่นะ อย่าว่ากันเด้อค่ะเนี่ยบางคนเดี๋ยวบางคนก็ว่ามันแก่เกินเรา เอาตากกลับประเทศไทยค่ะดู โอ้ยเราสะออนไอของเธอนี่ทำไมมาเกิดดอกเดียวโดดๆอยู่ตรงนี้ดู ดูมันเป็นน้ำแข็งเพื่อนๆสะออนมาดูในถุงเนี่ย เพื่อนเห็ดมันปูกลุ่มนี้ดู โอ้ยเธอช่างใหญ่อลังการจริงๆโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ กองอยู่ตรงนี้แล้วกัน เอาข้างบนก่อนดู มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดู ได้แต่หัว ฉันอยากได้ทั้งขา แก่หรือยังเนี่ย ใกล้แล้วมั้งเนี่ย ดูกองเมื่อกี้ แก่แล้วพวกนี้ เอาดอกอ่อนๆ แก่หรือเปล่า ยังไม่แก่จัดเท่าไหร่ ดูกลุ่มนี้เพื่อนๆ อันไหนเห็ด อันไหนใบไม้เอ่ย ว้าว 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 ดูเพื่อนๆว่าเราเจออะไรเนี่ย เห็ดมันปูแช่แข็งเนี่ย เนี่ย ดู โอ้ย ดูอลังการในนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บให้ดูสักสามสี่ห้าดอก เพราะดอกมันไม่ค่อยสวย ดู ทั้งเห็ดมันปูทั้งเห็ดดำเลยเนี่ย เพื่อนๆ เดี๋ยวทำเอาอะไรให้ดู ถนน เห็ด โอ้ย สะออนจริงๆ คนมันไม่แวะไง ป่ามันรก ดูเห็ดน้ำแข็ง เห็ดน้ำแข็งของฉัน ว้าย เพื่อนๆ เอ้ย สะออนไหมล่ะ ทีนี้ ว่าจะเก็บสามสี่ห้าดอก เก็บหมดนี่นี่แหละ ดู มันพอได้อยู่ค่ะ ก็เลยเก็บ เอาฝั่งนี้ดีกว่า มันสวย ดูมันเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวตรงนี้น่าจะออก น่าจะออกเป็นกอเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เราว่าน่าจะได้เป็นกอ เก็บยังไงให้ได้เป็นกอ ว้าย โย้ย ดูเพื่อนๆ สะออน สะออนค่ะ ได้อยู่เด้อ มันได้อยู่เด้อ เราจะเอาแต่อันไหนมันพอได้ อันนี้มันได้อยู่ ดู โอ้ยมันรกอะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาแค่ดอกสวยๆก่อนนะ ดูมันเป็นน้ำแข็ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมาเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นเราไม่ได้เก็บให้ดูนะ มันเก็บยาก ให้ดูนะเพื่อนๆ เมื่อกี้มาเอาพวกเศษใบไม้เศษอะไรออกให้มันเก็บง่ายๆ เพราะมันยังได้อยู่ดอกตรงนี้ มันยังไม่แก่จัดก็เลยว่าจะเก็บให้ดู ดู เอาออกไม่ได้ ดู เพื่อนๆมันเป็นน้ำแข็ง ว้าว อันนี้ได้ไหม เราเก็บกินเองนะคะ เก็บไปแจกญาติพี่น้องค่ะ เอาไม่เน้นสวยค่ะ ดูฝั่งนี้ โอ้ยหอมหอมเห็ดมันปู ว้าวว้าวว้าว นางออกเป็นช่อเป็นนางเป็นน้ำแข็ง ดู นางเป็นน้ำแข็งก็เลยออกเป็นช่อ นี่ค่ะกองเมื่อกี้ แล้วค่ะเพื่อนๆดู อันนี้ก่อนแล้วกัน เอานางเป็นน้ำแข็ง ดู แข็งโป๊กเลย มาป่านี้ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ดูสะอาดไหมคะ ดูเป็นน้ำแข็ง อันนี้พวกนางยังไม่แก่นะคะ พวกนางแค่เป็นน้ำแข็งเฉยๆ โอ้ย เก็บยากจริงๆดู หญ้ามันเกาะแหม ดูเห็นไหม ทั้งมอสทั้งเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ ไม่กล้าพูดดัง เดี๋ยวคนได้ยินมันอยู่ใกล้ถนน นี่ค่ะ โอ้ดูเห็ดดำใหญ่มากเลยค่ะ งัดค่ะงัด ตอนนี้น่ะไม่อยากได้เห็ดดำแล้วนะ อยากได้เห็ดมันปูเพราะเจอเห็ดมันปูเยอะไง เปลี่ยนใจค่ะ ใจง่ายมากเลย ดูพวกนางมีแต่ดอกใหญ่ๆเลย ต่อเลยจ้าดู อันนี้เป็นดอกหยิกๆนะเนี่ย ว้าว มันเยอะเยอะจน เรารู้ที่แล้วทีเนี้ย เห็ดนี้นะเยอะมากๆ จนเราเก็บไม่ถูกแล้วว่าเราจะเก็บตรงไหนก่อนดี เลือกแล้วทีเนี้ย อันนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ ไม่เอาแล้ว เราไม่เอาแล้วพวกนี้มันแก่ เยอะมาก จบคลิปแค่นี้แล้วเพื่อนๆดู เต็มสองถุง มันเยอะมากทั้งเห็ดมันปูทั้งเห็ดดำ ดูเห็ดมันปู เป็นน้ำแข็งนะคะ เนี่ย ยังเป็นน้ำแข็งอยู่